สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านเอารวยนะครับ ช่องรวมบทความเรื่องย่อหนังสือเริ่มสร้างแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือเอาไว้สร้างความมั่งคั่งสู่ความมั่นคง แหล่งรวมบทความหนังสือที่จะนำพาทุกท่านมุ่งสู่ความสำเร็จและการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์จากการอ่านนะครับ วันนี้เสนอเรื่อง จิตวิทยาและพฤติกรรมมนุษย์ Psychology คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางครั้งคนเราถึงทำอะไรที่แม้แต่ตัวเองยังไม่เข้าใจ ทำไมเราถึงโกรธ หัวเราะ ร้องไห้ หรือบางครั้งก็จดจำเรื่องเล็กๆ ได้นานหลายสิบปี แต่ดันลืมกุญแจรถเมื่อเช้านี้ และที่สำคัญอะไรคือสิ่งที่ผลักดันให้เราตื่นขึ้นมาทุกเช้า เดินหน้าต่อไปในชีวิต วันนี้ผมจะพาคุณไปร่วมเดินทางสู่โลกของจิตวิทยา ผ่านหนังสือ Psychology Step by Step ของอลันฟิชเชอร์ หนังสือที่อธิบายศาสตร์แห่งจิตใจมนุษย์อย่างเป็นระบบ เข้าใจง่ายแต่ลึกซึ้ง และสำคัญที่สุด คุณจะได้มองเห็นตัวเองและคนรอบข้าง ด้วยสายตาใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หนึ่ง. จิตวิทยาคืออะไร และทำไมเราต้องสนใจ หลายคนอาจคิดว่าจิตวิทยาคือเรื่องของนักบำบัด หรือใช้เฉพาะเวลามีปัญหาทางอารมณ์ แต่จริง ๆ และจิตวิทยาคือวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาพฤติกรรมและกระบวนการทางจิตของมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียน แม่บ้าน วิศวกร หรือผู้บริหารใหญ่ คุณใช้จิตวิทยาทุกวัน เพียงแต่คุณอาจไม่รู้ตัว ลองนึกภาพดูนะครับว่าเวลาคุณไปต่อคิวซื้อกาแฟ แล้วคนข้างหน้าใช้เวลานานมาก คุณเริ่มหงุดหงิดทำไมสมองคุณถึงเกิดอารมณ์นั้น หรือเวลาคุณเห็นเพื่อนยิ้ม สมองคุณอาจหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้คุณยิ้มตอบ ทั้งที่ไม่ได้มีเหตุผลอะไรพิเศษเลย นี่แหละครับคือพลังของจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ในการใช้ชีวิตประจำวัน สอง. สมอง โรงงานใหญ่แห่งความคิดและอารมณ์ หนังสือ Psychology Step by Step ชี้ให้เห็นว่าหากจะเข้าใจจิตใจมนุษย์ เราต้องเริ่มจากสมอง สมองมนุษย์มีเซลล์ประสาทกว่า แปดหมื่นหกพัน ล้านเซลล์ และเชื่อมโยงกันด้วยเส้นใยประสาทนับล้านล้านเส้น มันเปรียบเสมือนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตขนาดยักษ์ที่ประมวลผลความคิด ความจำและอารมณ์ของเรา สมองส่วนหน้า frontal lobe เป็นเหมือน ซี อี โอ คอยวางแผน คิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ สมองส่วนฮิปโปแคมปัสคือห้องเก็บความทรงจำที่บันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น อะมิกดาลา อะมิกดาลา ศูนย์กลางแห่งอารมณ์โดยเฉพาะความกลัวและความโกรธ นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่คุณตัดสินใจ ทุกครั้งที่คุณหัวเราะหรือร้องไห้ สมองกำลังทำงานเบื้องหลังอย่างเงียบๆตลอดเวลา สาม ความทรงจำ ทำไมบางอย่างจำได้ แต่บางอย่างหายไป คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคุณยังจำเรื่องราวในวัยเด็กได้ ทั้งที่มันผ่านมาเป็น สิบ สิบ ปี แต่กลับลืมรหัสผ่านอีเมลที่เพิ่งตั้งเมื่อวาน จิตวิทยาอธิบายว่าความทรงจำแบ่งออกเป็นหลายประเภท เช่น ความทรงจำระยะสั้น short term memory เก็บข้อมูลชั่วคราวไม่กี่วินาทีถึงนาที เช่น หมายเลขโทรศัพท์ที่เพิ่งได้มา ความทรงจำระยะยาว long term memory เก็บเรื่องราวชีวิต ความรู้และทักษะที่เราใช้บ่อยๆ ความทรงจำเชิงอารมณ์ emotional memory สิ่งที่เชื่อมโยงกับความรู้สึก เช่น เพลงเก่าๆที่ทำให้คุณน้ำตาซึม นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางช่วงเวลาในชีวิตถึงฝังลึกอยู่กับเราไม่เคยลืม เพราะมันไม่ใช่แค่ข้อมูล แต่มันคือความรู้สึกที่ผูกติดไปกับข้อมูลนั้น สี่. อารมณ์ พลังขับเคลื่อนที่มองไม่เห็น อารมณ์คือเชื้อเพลิงที่ทำให้มนุษย์เคลื่อนไหว เราหัวเราะร้องไห้ รักเกลียดหรือโกรธ ทั้งหมดนี้เกิดจากสารเคมีเล็กๆ ในสมอง เช่น โดปามีน เซโรโทนิน และคอร์ติซอล ลองคิดดูสิครับว่าเวลาคุณได้รับคำชม สมองจะหลั่งโดปามีนทำให้คุณรู้สึกดี และอยากทำซ้ำ เวลาคุณเครียด สมองจะหลั่งคอร์ติซอลทำให้ใจเต้นแรง มือสั่น หงุดหงิดง่าย เวลาคุณตกหลุมรัก สมองก็ปล่อยสารออกซิโทซินทำให้คุณอยากอยู่ใกล้ใครคนนั้นตลอดเวลา ดังนั้นอารมณ์ไม่ได้เป็นแค่ความรู้สึกลอยๆ แต่มันคือกลไกทางชีวภาพที่ขับเคลื่อนพฤติกรรมของเรา ห้า. แรงจูงใจ ทำไมเราทำสิ่งที่เราทำ คำถามใหญ่ที่สุดของจิตวิทยาคืออะไรคือแรงผลักดันให้มนุษย์ทำในสิ่งที่ทำ บางคนทำงานหนักเพราะต้องการเงิน บางคนทำงานหนักเพราะต้องการการยอมรับ บางคนทำงานหนักเพราะมันคือความสุขส่วนตัว ทฤษฎีของมาสโลว์พูดถึงลำดับขั้นความต้องการของมนุษย์ เริ่มจากปัจจัยพื้นฐานเช่นอาหารและความปลอดภัย ไปจนถึงความต้องการสูงสุดอย่างการเติมเต็มศักยภาพของตัวเอง Self Actualization นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราทุกคนถึงแตกต่างกัน เพราะสิ่งที่เราตามหามันไม่เหมือนกัน หก. อคติทางคิด Cognitive Bias กับดักที่ทำให้เราคิดผิด แม้เราจะมีสมองอัจฉริยะ แต่ก็ยังเต็มไปด้วยกับดักที่ทำให้ตัดสินใจผิด เช่น confirmation bias เรามักเชื่อข้อมูลที่ตรงกับสิ่งที่เราคิดอยู่แล้ว anchoring bias เรามักถูกตัวเลขแรกที่ได้ยินหลอกให้คิดว่ามันคือมาตรฐาน acquisition bias เรามักเชื่อว่าถ้าเรื่องไหนถูกพูดถึงบ่อยๆ แสดงว่าเรื่องนั้นเกิดขึ้นง่าย ทั้งที่จริงๆ อาจไม่ใช่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนฉลาดก็ยังทำผิดพลาดได้ และทำไมการเข้าใจจิตวิทยาจึงสำคัญ แปด พฤติกรรมมนุษย์ เราไม่ได้อยู่ลำพัง มนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ลำพัง เราอยู่ในสังคม พฤติกรรมเราถูกกำหนดโดยวัฒนธรรม ครอบครัว เพื่อน และสื่อ เช่น การทดลองของโซโลมอน แอช เคยพิสูจน์ว่าแค่มีคนส่วนใหญ่ตอบผิด คนคนหนึ่งก็พร้อมจะตอบผิดตาม ทั้งที่เขารู้ว่ามันไม่ถูกต้อง นี่แหละครับคือพลังของสังคมที่กดดันเราทุกวัน จิตวิทยากระจกสะท้อนตัวตน ทั้งหมดที่ผมเล่ามาหนังสือ Psychology Step by Step ไม่ได้เป็นแค่ตำรา แต่มันคือกระจกที่ทำให้เราเห็นว่าตัวตนและพฤติกรรมของเราไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่มีเหตุผล มีระบบ และถ้าเราเข้าใจมันเราก็สามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นครับ ถ้าวันนี้คุณอยากเข้าใจตัวเอง เข้าใจคนรอบข้าง และมองโลกด้วยสายตาใหม่ที่ลึกซึ้งกว่าเดิม จิตวิทยาคือกุญแจสำคัญที่จะพาคุณไปที่นั่น คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คุณเคยเจอเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าจิตใจมนุษย์นี่ซับซ้อนจริง ๆ บ้างหรือเปล่า ลองเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ และสุดท้ายหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือ และชอบสะสมเนื้อหาเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องอ่านเอารวยไว้ด้วยนะครับ เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับจิตวิทยา และการพัฒนาตัวเองสำหรับคลิปนี้ขอผู้ฟังมีความสุขและมีความโชคดี ช่องอ่านเอารวยต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ